สวัสดีค่ะลูกๆทั้งทุกคนนะคะ วันนี้ห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของครูกุ้งนะคะ เป็นการบวกเหมือนเดิมนะคะ แต่คราวนี้มีการทดแล้วนะคะ การหาผลบวกนะคะ โดยการตั้งบวก และมีการทดแล้วด้วยนะคะเด็กๆวันนี้เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น ให้เด็กๆลองดูบนกระดานของคุณครูนะคะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยเปิดในหนังสือ คุณครูกุ้งมี โจทย์นะคะ25บวก8นี่ เด็กๆลองดูนะคะ ลองดูแท่ง10ด้านซ้ายมือนะคะ คุณครูกุ้งก็ ให้เด็กๆเห็นว่า25เนี่ย ก็คือมันมี2แท่งกับอีก5หน่วยใช่ไหมคะ บวก8 8ก็คืออยู่ในหลักหน่วยเนาะ ก็คือมีอยู่8หน่วย8อันนะคะ คราวนี้เวลาการบวกนะคะ เราจะต้องบวกในหลักหน่วยก่อน เห็นไหมลูกนะคะครูกุ้งเอามาเขียนก่อน25เอามาเขียนไว้ก่อนเลย2อยู่ในหลัก10 5อยู่ในหลักหน่วย เห็นไหมคะ8เด็กๆลองดูสิลูก8อยู่ในหลักหน่วยเขียนไว้เลย ขั้นที่1บวกในหลักหน่วยค่ะ เอา5มาบวก8ลูก5บวก8ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ13แล้วเราจะเขียนยังไงอะลูก13มันเกิน10ใช่ไหม แต่ก่อนเราเคยบวกเลขแบบ ไม่ต้องทดหรือไม่เกิน10แต่คราวนี้ในหลักหน่วยลูกมันบวกแล้วตัวเลขมันเกิน10ใช่ไหมคะ มันได้13เด็กๆจะเขียนตัวเลขไงเอ่ย เนี่ยเด็กๆก็เขียนเลข3ไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็เขียนเลข1ไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็เอา2มาบวก1นะคะ ได้เท่ากับ3นั่นเอง นะคะ มาดูฝั่งซ้ายที่เป็นรูปภาพกันบ้างเด็กๆสังเกตไหมคะว่า25บวก8ช่องตัวนี้นะคะคือผลรวม อันนี้ลองดูสิลูก ทำไม ก้อนสีเขียวๆมันไปอยู่ฝั่งช่องหลัก10เพราะว่า มันเอามาบวกกันใช่ไหมคะ แล้วมันได้10เกิน10ใช่ไหมลูก มันก็ต้องโยกไปฝั่งนี้ เช่นคุณครูลองนับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหมคะว่าอันนี้ก็คือมันครบ10เนี่ย ครบ10แปลว่ามันต้องไปอยู่ในหลัก10แล้วค่ะ กระโดดไปดึง1 10 อีกรอบนะคะ เห็นไหมคะ เลขในหลักหน่วยก็จะมี 1 2 3 4 5 5 กับ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 เห็นไหมลูก5บวก8ได้13ใช่ไหมคะ ถูกต้องเกิน10นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10อันเนี้ยลูก มันครบ1 10ใช่ไหมคะเมื่อครบ1 10มันจะกระโดดไปปึ้งไปอยู่ในหลัก10แล้วลูก1 10กระโดดไปหลัก10เห็นไหมคะนี่ไงมันก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยลูก ปึ้งมาแล้วเนี่ย ใช่ไหมคะก็เท่ากับ30กับอีกกี่หน่วยลูก กับอีก3หน่วย นะคะ ลองดูดีนะคะ5บวก8เท่ากับ13 1ตัวนี้ก็คือ10นะคะ1 10นะคะ อยู่มาอยู่ในหลัก10ตัวนี้นะคะก็คือ10ก็คือ2บวก1เท่ากับ3นั่นเองนะคะเราก็จะเท่ากับ33อันนี้คือขั้นที่10ขั้นที่10ไม่ใช่ขั้นที่2นะคะบวกในหลัก10นี่ที่ครูกุ้งอธิบายให้ฟังเมื่อกี้ ต่อมาคราวนี้นะคะ เป็นการบวกแบบมีตัวทด หรือมีการทดนั่นเองนะคะ ลองมาช่วยกันดีกว่านะคะ58เอาเลข5มาเขียนไว้ก่อนเลย5อยู่ในหลัก10 8อยู่ในหลักหน่วยนะลูกนะ6ละลูก6อยู่ในหลักอะไรคะ6ก็อยู่ในหลักหน่วยเช่นเดียวกัน เวลาการบวกในแนวตั้งเราต้องบวกในหลักหน่วยก่อนขั้นที่1 8บวก6เท่ากับ เท่าไหร่ลูก14 4อยู่ในหลักหน่วย1อยู่ในหลัก10ก็คือ1 10ตรงนี้นะคะ5บวก1เป็น6เด็กๆจำแท่ง10ได้ไหมคะ5แท่งกับอีก10 50กับอีก10ก็คือ6 60นะคะ6อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ60 4อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ4เมื่อเอามารวมกันเท่ากับ64ต่อไปค่ะโจทย์ข้อถัดไป การบวกมีตัวทดนะคะเอามาเขียนเลย45 45บวก16เท่ากับเท่าไหร่ เอาเลข4มาเขียน เอาเลข5มาเขียนในหลักหน่วยเขียนให้ตรงหลักนะลูกนะ1อยู่ในหลัก10 6อยู่ในหลักหน่วยบวกกันเลยค่ะ5บวก6ลูก นักเรียนจำก้อนๆก้อนๆได้ไหมก้อนๆที่เป็นแบบ5อันกับ6อัน5บวก6เป็น11เห็นไหมคะ มันจะมี10ที่มัน สามารถไปอยู่ในหลัก10ได้คือมันครบ10อะค่ะ เมื่อมันครบ10มันก็จะไปอยู่ในหลัก10ก็เป็น1 10เขียนเลข1ไว้ด้านบน5บวก6เท่ากับ11เขียนเลข1ไว้ด้านล่างเลข1อีกตัวหนึ่ง เขียนอยู่ในหลัก10นะคะ อ่ะ10 40บวกอีก10เป็น4อยู่ในหลัก10ใช่ไหมคะ40 1ตัวนี้คือแทนด้วย10 40 50 6อ่ะ6นั่นเองก็คือ60 4 5 6เพราะฉะนั้นเราจะได้แล้วนะลูกนะคำตอบก็คือ60 6อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ60กับอีก1หน่วย ก็คือ61นั่นเอง ง่ายไหมคะ ให้เด็กๆฝึกคิดลองทำหาผลบวกข้อต่อไปนี้38บวก3บวก13เท่ากับเท่าไหร่ เอา38มาเขียนในแนวตั้งบวกด้วย13 8บวก3เท่ากับ11นะคะ1อยู่ในหลักหน่วย นะลูกนะ เมื่อครบ10นี่ อันนี้คือ1 10มาอยู่ในหลัก10เห็นไหมคะนึกถึงแท่ง10นะคะ3 4 5 51คำตอบคือ51ค่ะ ต่อไปลูก26บวก17ครูกุ้งก็จะเอา26มาเขียนในแนวตั้งแบบนี้ บวก17นะคะ อ่ะ เมื่อเราตั้งตัวเลขตรงหลักแล้วนะคะ เอา6มาบวก7ก่อนลูก บวกในหลักหน่วยก่อน6บวก7เป็น13ทด1ใช่ไหมคะ13 3ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วย13 3อยู่ในหลักหน่วย1อยู่ในหลัก10เอามาทดไว้ด้านบนอยู่ในหลัก10นี่คือหลักของมัน10 20 30 40ก็คือ4นั่นเอง หรือเด็กๆจะอาจจะนับนี้ก็ได้นะ2 3 4ก็คือ4อยู่ในหลัก10มาลูกก็คือ4ใช่ไหมคะก็คือ43ต่อไปค่ะ77บวก17บ้างลูก77มาตั้งไว้เลย บวก17อันนี้ครูจะไปเร็วนิดนึงนะคะเพราะครูกุ้งได้อธิบายละเอียดไว้แล้วนะตั้งแต่ สัปดาห์ที่แล้วมั้งถ้าเกิดครูจำไม่ผิดนะ7บวก7เป็น14 4ตัวนี้อยู่หลักหน่วยค่ะ1 10ตัวนี้ขึ้นไปด้านบนแล้วนะขึ้นไปอยู่ในหลัก10เพราะว่ามันครบ10แล้วเนาะก็เลยไปอยู่ในหลัก10โอเค อ่ะนับเลยค่ะ7 8 9ก็คือ90นั่นเองเพราะ9อยู่ในหลัก10นี่ลูกตรงนี้คือหลัก10เด็กๆยังจำหลักได้อยู่ใช่ไหมคะหลักหน่วยอยู่ด้านขวาหลัก10อยู่ด้านซ้าย อันนี้คือ94ต่อมาสรุปแล้วนะ การหาผลบวกของจำนวน2จำนวนนะคะโดยการตั้งบวกต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันแล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน ถ้าผลบวกในหลักหน่วยเป็น1 10หรือมากกว่า1 10ต้องทด1 10ไปรวมกับจำนวนในหลัก10เห็นไหมคะถ้าผลบวกในหลักหน่วยเป็น1 10หรือมากกว่า1 10เป็น1 10ก็คือเท่ากับ10ใช่ไหมคะหรือมากกว่า1 10เช่น11 12 13 14ลูก ต้องทด1 10ไปรวมกับจำนวนในหลัก10นะคะ ที่ครูสอนมาเมื่อกี้นั่นเอง คราวนี้ เด็กๆลองดูซิว่าเราจะทำ ยังไง59บวก9ค่ะ บางคนอาจจะใช้วิธีนับต่อก็ได้เพราะว่ามันไม่เกิน10เนาะแต่อันนี้คือวิธีการแสดงวิธีทำนะคะ9บวก9 18ทด1 5บวก1เป็น6เป็น68ง่ายไหมคะ8เป็นเลขโดดคือหลักหน่วย6 6 6ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วย6ตัวนี้อยู่ในหลัก10แยกให้ออก8บวก6เป็น14เห็นไหมคะว่ามันบวกกันแล้วมันเกิน10ใช่ไหม1 10ก็ต้องไปอยู่ในหลัก10ใช่ไหมคะ14ก็คือ1 10กับอีก4หน่วยใช่ไหม4หน่วยตัวนี้ก็ยังอยู่ใน4เหมือนเดิมอยู่ในหลักหน่วยแต่1 10ต้องไปอยู่ในหลัก10แล้วนะคะ ก็คือบวก1บวก1ตัวนี้ก็คือ1ตัวนี้แทนด้วย1 10นะคะก็คือ6 7 7 6 7 7ตัวนี้อยู่ในหลัก10ก็คือ70 6 7 74เข้าใจไหมลูก ต่อไปค่ะ45บวก16เห็นไหมคะคุณครูขีดเส้นด้วยเวลาคุณครูแสดงวิธีทำ6บวก5 11 11 1 10ไปอยู่ในหลัก10แล้วนะ11จำได้ไหมคะ11ก็คือ1 10กับอีก1หน่วย4 5 6 61คำตอบ61เวลาหนูแสดงวิธีทำหนูต้องทำได้แบบนี้นะคะคือแบบเรียบร้อยมากได้คะแนนเต็มร้อยเลย นะคะ78บวก13เนี่ยเครื่องหมายบวก3เห็นไหมตรงหลักแม่งกูกุ้งทำตรงหลักไหมคะ หลักหน่วยอยู่ตรงกันหลักสิบอยู่ตรงกันผลลัพธ์นะคะเด็กๆก็ต้องเขียนให้มันตรงกันนะ8บวก31 1 10 1 10อยู่ด้านบนแล้วนะคะเลข1เลข1อีกตัวนึงอยู่ด้านบนเพราะ1ด้านหน้าเท่ากับ1 10นะทด1 7 8 9เนี่ย91และตอบเป็นเลขไทยง่ายไหมคะ ง่ายเนาะถ้าเกิดเราทำ ถ้าเกิดเราเข้าใจอะลูกเราจะทำแบบ ง่ายมากนะคะงานในวันนี้นะคะ ครูกุ้งให้เด็กๆทำ แบบฝึกหัดเพียง2ข้อนะคะนี่ไง ทำงานสวยๆเหมือนที่ครูกุ้งพาทำเมื่อกี้นะคะเด็กๆมีแค่2ข้อเองนะคะแล้วก็อย่าลืมตอบ เขียนเลขไทยด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมขีดเส้น แบบนี้นะลูกนะนี่ขีดเส้น1เส้นแล้วก็2เส้น1เส้นก็คือจะเป็นเส้นที่อยู่ตรง ตัวบวก เขาเรียกว่าตัวตั้ง ตัวบวกหรือที่ตัวบวกอันนี้เขาเรียกว่าตัวตั้งอันนี้ตัวบวก นะคะแล้วก็ผลลัพธ์คือคำตอบที่เราได้ลูกคำตอบที่เราได้ขีด2เส้นนะคะ ฝึกการใช้ไม้บรรทัดด้วยนะคะแล้วก็เขียนเครื่องหมายบวกด้วยนะห้ามลืมนะคะ งานในวันนี้นะคะครูกุ้งสั่งไว้เลยนะคะ ทำแบบฝึกหัด2ข้อลงในสมุดหรือปริ้นแล้วทำลงในเอกสารที่เราปริ้นนะคะ แล้วก็ส่งคุณครูนะลูกนะ มี2ข้อเท่านั้นค่ะสวัสดีจ้า